ดีครับมื้อนี้สวัสดีวันที่ฝนตกครับตอนเช้าฝนตกปล่อยๆนะครับ
บ่ได้ด่า
ถึงเวลาตอนเช้าตื่นมากับ
ด่ากับแจ้บ่
ตื่นเช้าขึ้นมาก็เป็นอันว่า กินกาแฟรวดเว้ยนะครับมื้อนี้ก็มีคนหู้ใจครับ คนข้างบ้านมานั่งกินกาแฟยามมื้อเช้านำครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ เอ็มออนครับยาย
เอวอนค่ะเอวอนค่ะ
เอ็มออนกับคุณพิมพ์หรือเอ็มออนชาแนลครับ อันนี้ หน้าเทาๆเหี่ยวๆอันนี้ก็บ่แม่นผู้ใดอื่นไกลครับ สมเกียรติชาแนล
เจ้าเฮ็ดหน้า
<laughs> มากินกาแฟตอนเช้านำกันครับ วันที่ฝนตกเปิดชมบรรยากาศเอียงคือกระดอกกระเดียแท้มื้อนี้
ฝนตกอย่างข่อยมาฮ้อนอยู่บัดนี้ ฝนตกอยู่แต่เมียเจ้าฮ้อน
เนาะหน้าฝนบรรยากาศฟ้าครึมๆฝนก็ตกปล่อยๆรินปล่อยๆ เข้ากับบรรยากาศ นี่แม้เขาสิว่าแม่นหน้าฝนขนาดแท้อันอากาศร้อนๆมันบ่แม่นเนาะ ร้อนก็ให้มันไปอยู่หน้าร้อนซะ
กินกาแฟบ่ต้องเติมน้ำตาลเด้อค่ะมันหวานแล้ว
กินกาแฟนำกันแล้วก็ มีเครื่องแก้มก็คือพายสับปะรดครับ ยามมื้อเช้า ตื่นขึ้นมาทักทายกินกาแฟซุ่มกันครับ กลับมาเด้อครับผู้ใดยังบ่กินก็ได้ ขอให้โชคให้หมานขอให้มีความสุข FC เบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาเปิดเบิ่งนะครับ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์สีแดง แต่ว่า ตู้เกียรตินี่คือใส่แดงเป็นสีจังสีน้อสีอุ้มทุ่มแดงวัดป่าตัวนี้แดงแบบนี้ <laughs> ครับผม ครับ ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็มาสวัสดี FC ยามมื้อเช้าซื่อครับ ขอให้โชคให้หมานขอให้ร่ำให้รวยครับ ขอบคุณที่มากดติดตามกดแชร์กดตะไคร้ซับตะไคร้ กดไลค์กดแชร์ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ